มาค่ะเพื่อนๆกำลังร้อนๆเลยนะคะ หมูอบค่ะ ขาหมูแล้วก็ เนื้อเนื้อหมู เนื้อสันหมูนะคะ แล้วก็มีหนังกรอบๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมนี่ก็กรอบนู่นก็กรอบนะคะกรุบกรุบเลยล่ะค่ะ น่าทานไหมคะวันนี้ วันนี้หลังจากลงไลฟ์เสร็จนะตอนเช้านะก็อยู่ในครัวเลยค่ะคลุกเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆยังเดือดฟุบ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 เลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เมนูอร่อยอร่อยค่ะ ทานกับอะไรก็ได้ค่ะ ข้าวเหนียวก็ได้ ทานกับผักต้มก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นข้าวสวยร้อนๆแล้วก็มีน้ำทำน้ำจิ้มนะคะ ได้หมดค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมนี่นี่ เดือดบ๊อบแป๊บบ๊อบแป๊บเลยค่ะเห็นไหม ขาหมูค่ะ ขาหมูไม่ใช่ขาหมูเยอรมันนะคะ ขาหมูอังกฤษค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ น่าทานไหม ด้านนอกฝนเริ่มตกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะเพื่อนๆจ๋า ขาหมูอบเจ้าเก่าค่ะ แล้วก็ หมูหมูเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ให้ดูกันเต็มๆเลยนะคะ น่าทานไหมคะ เรื่องอารามเลยค่ะเดี๋ยวเคาะหนังให้ดูนะคะ กรอบค่ะกรอบ อันนี้ไม่ไม่กรอบเท่าไหร่แต่อันโน้นค่ะกรอบมาก น่าทานไหมคะเพื่อนๆ มายั่วๆนะคะ มายั่วๆ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ